เฮียเบอร์สองล้ม เฮีย
ขวาคุณจีนายนอนอยู่
รอด
เจอเด็กวัดม่วงเปล่าเจอได้นะผมเด็กวัดม่วงนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมได้
วัดทุเรียนอ่ะวัดทุเรียนวัดทุเรียน
เด็กวัดม่วงนี่เด็ก
วัดม่วง
วัดม่วง
ใช่เพื่อน
ใช่จีนายปะครับเนี่ย
ไอ้นั้น
ใช่ครับไอ้นี่ใครไม่รู้ครับ
เฮ้ยดีตัวเอดีชูดีดี
ชูดีชูดี
เอาดิ
ดีครับจีนาย
เยี่ยมรู้ว่าเป็นผม
ดีก่อน
เจอได้นะเด็กวัดม่วงนะเจอได้
อย่ากดมาถึงจะเด็กวัดม่วงเลยวะ เองรู้จักปะเนี่ยเด็กวัดม่วงอ่ะ
รู้จักดิ
เฮีย
ตี้
แล้วหลังเรา เฮ้ยโอ้โหมีพลังเลยวะทีมเรามีผู้หญิง ใจเย็นนะครับค่อยๆเล่น เฮ้ยฝั่งข้างๆเรามีไม่เอา
Watch
out!
ตัวตึง
พี่จัดการมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวพี่สอยตัวตึง ไม่ห่วง แตก
คุณจีนายเอากระสุนเขียวไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมีละผมมีปืนสำรอง
โอเคค่ะ
ด้วยสองตัวตึกแดง อยู่ห้องซ้ายยิงไม่ได้
โอเคถ้าว่างจะไปหาอ้วนงับฝันดีจ้า
สวัสดีจ้า ห้องนั้นเลยสวย
มาดิ
เฮ้ยมันน็อกมันน็อก มันโดนยิงน็อก
ดาดฟ้าปะ
เอออยู่ชั้นเดิมห้องเดิมเลย ใจเย็น
รอผมรอ มันไม่ได้ดึงเลย
ตาย โอ้โหเบอร์สาม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใจร้อน
ผมรู้ว่ามันอยู่ในห้อง
เยี่ยมันซ้ำเบอร์สามเลยว่ะผมขึ้นมาไม่ทัน
ที่ผมเดินไปหน่อย
มีรถมา
พี่มันตีกันอยู่นะ
เห็นละปล่อย
หวัดดีครับพี่โก้
Marked a location.
โอ้เชี่ยสนั่นจังวะยิงกันเดือดจัด ศพเพื่อนเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ขอของหน่อยละกัน โอ้ไม่มีของ
ไม่มีอะไร
โดดออกไปข้างหลังแล้วครับ
มันขึ้นบักกี้อ่ะ
อ๋อเห็นละ รอ ออกไปทางซ้ายวะ
มันไปฝั่งโน้น
ออกไปสองตัวเลย ไปละเราออกเลยก็ได้ เดี๋ยวเก็บน้ำมันให้ ขับรถมาหน่อยเดี๋ยวเก็บน้ำมันก่อน
Watch out!
ไม่
Watch out!
ใช่
ที่นี่ที่ไอ ตึกใจเย็น
ใจเย็น
บอกเลย ไม่ได้เข้าวงแน่ตึกใจเย็น
ฝันดีนะคะคุณจีนอนก่อนและ
โอเคฝันดีครับคุณบอ มันจะจบอยู่แค่นี้แหละแท็กซี่เนี่ย ไม่มีรถ
ไม่มันมีรถนะ
มีเหรอ
ขับรถ ใช่
ไม่หรอ
มีรถสี่พี่
ใช่รถมาจากไหน สองกระบอกที่ได้ยิน
รถน่าใจเย็นพี่โก้มันน่าจะเอา
อยากวัดแต่อยากวัด อยู่ด้านหน้ารถมันอยู่ด้านหน้าออกแล้วออกแล้ว ไป รีบมารีบมา เข้าหมู่บ้านได้นะ แล้วมันไม่เห็นเราน่าจะวิ่งมาทางเรา เพราะว่าโบสถ์ยิงมันอยู่
ตรงนี้มีคนมาเก็บ airdrop นะครับ
โอเค
มี buggy จอดอยู่ตรงนั้นเลย
วิ่งมา หลอมหลอม เอ้า มีใครอ่ะ
ผมจอดรถครับพี่ผมจอดรถ
จะไปจอดทำไมเดี๋ยวมันวิ่งมา
Watch out!
ไม่
ไม่เขา
Marked a location.
airdrop ครับ airdrop
โบดวิ่งลง
โบสถ์กำลังจะออก ตรงนี้เลยเป็นเนินบัก ผมยิงไม่ได้เลย
วงโบดว่ะ เชี่ยวงโบดแต่ตรงนี้เล่นได้มัดเหลืองต้องกลับมา ด้านซ้ายมีคนปะ ด้านซ้ายมีคน ใครมียาน้ำปะ มา
ผมมีอยู่กระป๋องนะครับ
ขึ้นรถมาชัดยาซ้ายก่อน ขอยาน้ำหน่อย โอ้เกือบไป
Watch out!
เอารถมาด้วยเอารถมาด้วย เอารถขับมาแล้ว อุ้ยไหวปะวะรถเราอะ
ประมาณครึ่งหลอด
ไปอยู่ จะไปชาร์จไปอยู่ ขอไปหน่อยครับ มันมีรถอยู่ ผมไปปั๊มยาก่อน เล่นไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมันเน็ตมา
Watch out!
ตายเข้าวงเข้าวง เหลือไง ถือปืนไว้ถือปืนไว้ เบอร์สองปั๊มยาเข้าวงทันอยู่ครับ มันอยู่ฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเบอร์สองล้ม ช่วยทันปะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทัน
ขยับได้ไหมครับค่อยๆขยับไป
ทัน
ว่าน่าจะไม่ทัน
ไม่ทัน
เฮีย ไม่เป็นไรครับนักรบย่อมมีการเสียสละอยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ยเชี่ยบนหัวเรามี
ต้องที่หนึ่งแล้วครับ
โอ้โห ยาก เข้ามาทางนี้ พี่ปูสโมก
ซ้ายมีคุณจี มี
มาทางนี้มาทางนี้
มานอนอยู่ตรงนี้ครับพี่ก็มานอนอยู่นิ่งๆเลยอะ
พี่เดินไม่ได้
น็อกเลยครับ
อ้าวเองก็น็อกข้ามมาข้ามมาไม่ทันแล้วดิ ไม่น่าฝืน เดี๋ยวรีบไปชุบก่อน เฮียวงมาแล้ว พี่ว่ายังไม่ทัน
ไปเลยก็ได้ครับพี่
เองมีสโมกปะ
ผมมีอยู่5 ลูกครับ
เออ drop แล้วคานเข้าวงเดี๋ยวพี่ปู smoke หลบให้ คานมา ได้อยู่นะ คานนี้ เชี่ยไหลเป็นน้ำด้วยวะ เชี่ย จะไปทางไหนเนี่ย
กระท่อมมีนะครับพี่
ฝั่งนี้สองว่ะ
ขวาคุณจีไนท์นอนอยู่
ผมไม่เห็นนะมันมีสโมกอยู่ ชนะได้ไงเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับเดี๋ยวผมไปเล่นกับพวกน้อย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย